หลังทำคือแบบใต้ตาอิ่มฟูขึ้นมากเลยทุกคน เหมือนปังนอนครบแปดชั่วโมงแล้วนะตอนนี้แล้วคือแบบเหมือนลดอายุลงไปแบบห้าถึงสิบปีเลยแหละ ใต้ตาลึกดูโทรมมากๆเวลาปังถ่ายรูปอะคือแบบไม่มั่นใจเลย มันต้องมาแบบมาตุ้งแถวๆเนี้ย ปังไปปรึกษากับคุณหมอค่ะ คุณหมอแนะนำเป็นตัวสารเติมเต็มอิตาลีค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ฉีดแล้วจะไม่บวมค่ะ คือหลังทำก็คือจะฟูขึ้นมาเลย
เท่าที่หมอประเมินเนี่ยจะมีทั้งคล้ำแล้วก็ลึกนะคะ บริเวณของร่องใต้ตาของน้องมะปรางเนี่ยเกิดจากตัวกระดูกเบ้าตาที่ทรุดลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำให้หน้าดูสดใสขึ้น แล้วก็ดูเด็กลง หมอแนะนำเป็นโปรแกรมอิตาเลียนฟิลเลอร์หมอหวังผลที่จะยก เนาะฐานเบ้าตาขึ้นมาเพื่อให้มันสดใสขึ้นนะคะ
อืม
โอเค
เต็มขึ้นมา
อืม
คือแบบ ต่างจากเมื่อเช้ามาก
ใช่ไหมคะ เออ
ถ้าใครสนใจอยากทำโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์นะคะ แนะนำที่ ไมคลินิก เลยค่ะ